เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรนะครับยังอยู่กับผมสถาพรริยป่าเช่นเคยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยดีกว่านะครับว่าแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งรัฐมนตรีช่วยวราเทพแล้วก็รัฐมนตรีช่วยศิริวัฒน์ก็ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดพิจิตรด้วยเช่นกันนะครับ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอบางมูลนากเพื่อเยี่ยมเยียนผู้ประสบภัยน้ำท่วมและก็นำถุงยางชีพมอบให้แก่ผู้ประสบภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นกันไปก่อนนะครับที่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูมิอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนั่นแหละครับสำหรับถุงยางชีพที่มามามอบให้แก่ผู้ประสบภัยก็ประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันห้าร้อยชุดด้วยกันหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับได้นำคณะของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางไปดูประตูระบายน้ำคลองบางบงเขตเทศบาลเมืองบางมูลนากเพื่อตรวจดูสภาพแล้วก็ปริมาณน้ำในพื้นที่ดังกล่าวสำหรับอำเภอบางมูลนากนะครับประกอบด้วยแปดตำบลสี่สิบสามหมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คน แปดร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือนระดับน้ำเพิ่มขึ้นแต่การสัญจรบนถนนสายหลักยังคงใช้การได้อยู่นะครับโดยนายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่เยียวยาให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอดงเจริญอำเภอบึงนารางและอำเภอบางมูลนากโดยนำถุงยางชีพประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มรวมทั้งยาสามัญประจำบ้านออกแจกจ่ายให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจำนวนสองจุดนะครับ จุดแรกนะฮะคือบริเวณศาลาการประเรียนวัดวังบงตำบลสำนักขุนเนนอำเภอดงเจริญจำนวนห้าร้อยครัวเรือนส่วนจุดที่สองครับบริเวณศาลาการประเรียนวัดวังสำโรงตำบลวังสำโรงอำเภอบางมูลนากอีกห้าร้อยชุดเพื่อเป็นการเยียวยาบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นกันไปก่อนนะครับโดยนายสิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้บอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบสำรวจความเสียหายที่แท้จริงเพื่อสรุปแล้วก็จัดสรรงบประมาณเพื่อมาช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาพืชผลในการเกษตรอย่างเช่นนาข้าวพืชไร่พืชสวนและก็การประมงอย่างเร่งด่วนตามระเบียบของทางราชการต่อไปนะครับโดยภาพรวมของพิจิตรครับพื้นที่มีความเสียหายรวมทั้งสิ้น สิบสอง อำเภอ หกสิบ ตำบล สี่ร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนไป หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบแปด ครัวเรือนมีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบไป แปดหมื่นหกร้อยเก้าสิบหก ไร่โรงเรียน ยี่สิบสอง โรงเรียนวัด สอง แห่งปัจจุบันระดับน้ำลดลงบางพื้นที่ครับแต่ว่ายังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอตะพานหินบางมูลนากระดับน้ำเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่นั่นเองครับ รองอธิบดีกรมชลประทานนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นเพิ่มอัตราการระบายน้ำเป็น เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อเป็นการป้องกันน้ำล้นเขื่อนก็คาดว่าจะไม่กระทบกับพื้นที่ริมตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นายสุเทพน้อยไพโรจน์รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยนะครับว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้เพิ่มการระบายน้ำจากเดิมหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็นเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับหลังจากเกิดฝนตกหนักบริเวณอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีก็ทำให้มีน้ำเข้ามาเติมภายในเขื่อนอย่างรวดเร็วโดยในช่วงเช้าของวันนี้ครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รองรับไว้ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็นร้อยสองของความจุเขื่อนนะครับและในช่วงที่ที่ผ่านมานะครับระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นอีกเก้าล้านลูกบาศก์เมตรจึงต้องมีการเพิ่มการระบายน้ำเพื่อป้องกันการเกิดน้ำล้นเขื่อนและก็จะควบคุมกันไม่ได้โดยการระบายน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับจะไปกระทบกับพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายเขื่อนพระรามหกเท่านั้นครับส่วนพื้นที่อื่นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากกรมชลประทานได้ลดการระบายน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเพื่อลดผลกระทบในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วทั้งนี้ในส่วนของกรุงเทพมหานครครับยังช่วยรับน้ำที่พร่องจากเขื่อนป่าสักระบายผ่านทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพโดยโปรยน้ำผ่านคลองระพีพัฒน์นะครับแยกตะวันตกต่อเนื่องไปยังคลองรังสิตสิบสามผ่านไปยังคลองพระองค์เจ้าชัยยานุชิตก่อนเข้าสู่สถานีสูบน้ำชนหานพิจิตรเพื่อสูบน้ำลงทะเลต่อไปอย่างไรก็ตามครับยืนยันว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดปัญหาน้ำล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าท่วมพื้นที่เพราะปริมาณน้ำปีนี้ไม่มากสถานการณ์น้ำและฝนโดยรวมเป็นขาลงแล้ว เพียงแต่มีฝนตกมากบริเวณจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นเขตของอ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ต้องบอกว่าหลายจังหวัดกำลังประสบปัญหาน้ำท่วมเพราะว่าฝนตกหนักนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่บางแห่งนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบแต่ในทางกลับกันซึ่งก็เจอฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำอีกนะครับนั่นก็คือที่จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองครับนาข้าวกว่าห้าไร่หญ้าเนี่ยเต็มนาข้าวเนื่องจากฝนทิ้งช่วงในช่วงนี้ครับ หลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนแล้วก็ไร่นาเสียหายเป็นจำนวนมากในช่วงนี้นะครับแต่ก็ยังมีนาข้าวของเกษตรกรที่บ้านดอนขีอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูกว่าห้าไร่ครับเจอสภาพฝนทิ้งช่วงทำให้ไม่มีน้ำท่วมจึงเกิดหญ้าท่วมนาข้าวเพราะทนสูบน้ำใส่นาข้าวไม่ไหวจำใจต้องปล่อยให้หญ้าท่วมนาข้าวพร้อมกับถอนหญ้าออกจากนาข้าวหวังที่จะมีฝนตกลงมาพอจะได้เก็บเกี่ยวกันบ้างนะครับโดยนางบัวสยามศรีหลงครับอายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของที่นากว่าห้าไร่แล้วก็อยู่ในพื้นที่บ้านดอนขีหมู่ที่เจ็ดตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูกำลังถอนหญ้าที่ท่วมต้นข้าวออกจากนาข้าวนะครับก็บอกว่าเนื่องจากที่นาเนี่ยไม่มีน้ำท่วมขังเหมือนกับทุกปีจึงทำให้นาข้าวเกิดหญ้าขึ้นจำนวนมากทำให้ต้นข้าวไม่สามารถแตกกอและเจริญเติบโตได้ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมีการสูบน้ำจากแหล่งน้ำใกล้เคียงมาใส่นาข้าวแต่ทนแบกรับภาระค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับจึงปล่อยให้หญ้าท่วมนาข้าวในที่สุดแต่ก็ยังต้องออกมาถอนหญ้าออกจากนาข้าวอยู่ เพื่อรอให้ฝนตกลงมาพอได้ท่วมขังบ้างแต่หากฝนทิ้งช่วงไปเลยก็จะทำให้หญ้าเกิดมาท่วมข้าวใหม่อีกครั้งเหมือนเดิมครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับได้ออกมาคุมเข้มโรงสีและก็จุดรับจำนำป้องกันความไม่โปร่งใสพร้อมกับบังคับปิดป้ายแสดงราคารับซื้อข้าวส่วนเกินด้วยครับ นายสุชาติสินรัตน์รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าได้สั่งการให้กรมการค้าภายในจังหวัดตรวจสอบโรงสีที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าเจ็ด ต้องปิดป้ายแสดงราคารับซื้อข้าวที่ส่วนเกินจากที่ชาวนาเนี่ยเข้าร่วมโครงการเพราะว่าโครงการรับจำนำครั้งนี้มีการจำกัดวงเงินที่ชาวนาจะร่วมโครงการได้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนทำให้มีข้าวเหลือที่ต้องขายให้กับตลาดทั่วไปซึ่งชาวนามักจะขายให้กับโรงสีที่เปิดเป็นจุดรับจำนำนั้นเองนะครับและหากไม่มีการประกาศราคารับซื้อในท้องตลาดที่ชัดเจนอาจจะเป็นโอกาสให้โรงสีกดราคาข้าวจากชาวนาได้ซึ่งการปิดประกาศราคารับซื้อโดยอ้างอิงจากราคาตลาดปัจจุบันตามคุณภาพของข้าวเพื่อให้ชาวนาได้รับความเป็นธรรมและก็มีโอกาสเลือกโรงสีที่ให้ราคาข้าวดีนะครับแล้วก็เป็นจุดรับจำนำแทน นอกจากนี้ยังกำชับไปยังการค้าภายในจังหวัดไปแล้วนะครับให้กวดขันในเรื่องนี้เพราะโครงการรับจำนำครั้งนี้มีข้าวส่วนที่เหลือไหลเข้าสู่ตลาดปกติและอาจจะเป็นโอกาสให้โรงสีกดราคารับซื้อจากชาวนาได้เพราะเห็นว่าชาวนาไม่มีทางเลือกซึ่งนอกจากจะให้ปิดป้ายแสดงราคารับซื้อที่ชัดเจนทางกรมยังเข้าไปสุ่มตรวจการคำนวณปริมาณและก็ราคาข้าวให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่คณะกรรมการข้าวแห่งชาติว่ากขชกำหนดก็คือใบรับรองทะเบียนเกษตรกรจะกำหนดปริมาณข้าวที่ขึ้นทะเบียนไว้ในความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ข้าวที่ชาวนาเก็บเกี่ยวส่วนใหญ่จะมีความชื้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องทอนความชื้นไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนซึ่งหากโรงสีไม่ดำเนินการก็จะถูกขึ้นบัญชีดำและห้ามเข้าร่วมโครงการอีกต่อไปนะครับ นอกจากนี้คณะกรรมการกขชก็ได้กำชับให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวัดธกสตรวจสอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้มากขึ้นนะครับหลังจากการปรับเพดานปริมาณข้าวที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำไว้ที่ไม่เกินรายละ สามแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนโดยเน้นกลุ่มที่มีการอ้างการแยกครัวเรือนใหม่แล้วก็มาขอขึ้นทะเบียนเพื่อให้ข้าวได้เข้าร่วมโครงการได้มากที่สุดซึ่งโครงการที่ผ่านมานะครับมีชาวนาที่มีมูลค่าข้าวเข้าร่วมโครงการมากกว่าหนึ่งล้านบาทหลายรายส่วนธกสครับได้ตรวจสอบเกษตรกรที่มาขอเปิดหน้าบัญชีใหม่เพื่อใช้เป็นช่องทางรับเงินข้าวจากโครงการซึ่งกำหนดให้ธกสสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรได้เลยครับ ไปดูทางด้านโรงสีกันบ้างนะครับทางสมาคมโรงสีข้าวไทยบอกว่าหกวันแรกหลังจากมีการเปิดโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลก็ยังคงไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับขณะที่โรงสีก็ยังติดปัญหาการออกเลขกรมธรรม์กับบริษัทประกันภัยที่ร่วมโครงการของรัฐบาลนะครับเพื่อใช้ในการออกใบประทวนให้กับเกษตรกรจึงยังไม่สามารถออกใบประทวนให้ได้ครับ นายมานัสกิจประเสริฐนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยบอกว่าโรงสีมีความพร้อมในการเปิดให้เกษตรกรนำข้าวไปจำนำในโครงการของรัฐบาลหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดโครงการรับจำนำข้าวนาปีฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าเจ็ด เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรนะครับ โดยในขณะนี้โรงสียังไม่สามารถออกใบประทวนให้กับเกษตรกรได้เนื่องจากว่าติดปัญหาเลขที่กรมธรรม์ประกันภัยที่องค์การคลังสินค้าหรือว่าอคสกำหนดให้ต้องทำกับแปดบริษัทที่เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะครับจึงสามารถกรอกรายละเอียดผ่านเข้าระบบ ไอ ที หรือว่าระบบเซมิออนไลน์ของอคสเพื่อออกใบประทวนให้กับเกษตรกรได้ครับซึ่งการทำประกันภัยยังไม่เรียบร้อยในบางพื้นที่รวมทั้งการปรับปรุงระบบออนไลน์ของโรงสีก็ไม่สามารถรองรับระบบเซมิออนไลน์ของอคสได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีข้าวเข้าร่วมโครงการมากขึ้นเพราะผลผลิตออกมาค่อนข้างมากแล้วก็เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยก็บอกว่าสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทางสมาคมโรงสีเนี่ยได้รายงานมาว่า ยังได้รับผลกระทบไม่มากนะเนื่องจากโรงสีในพื้นที่ลุ่มหรือว่าในภาคกลางได้เตรียมมาตรการรองรับเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะเคยมีประสบการณ์กับน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี ห้าสี่ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ดอนปริมาณน้ำมากแต่ว่าจะส่งผลดีต่อการทำนาของเกษตรกรนะครับ ด้านนายประสิทธิ์บุญเฉยครับนายกสมาคมชาวนาไทยก็พูดถึงความคืบหน้าในการเปิดรับจำนำข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด ได้ดำเนินการเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาขณะนี้เกษตรกรยังนำข้าวมาเข้าร่วมโครงการไม่มากนะครับเพราะว่าโรงสีที่เข้าร่วมโครงการยังอยู่ระหว่างการส่งมอบข้าวในฤดูการผลิตที่แล้วให้กับรัฐบาลอยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งยังระบายข้าวออกไปไม่หมดจึงไม่มีพื้นที่เพียงพอต่อการจัดเก็บข้าวรอบใหม่คาดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรแม้ว่าเกษตรกรจะได้รับใบประทวนไปแล้วก็ตามนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนเรื่องงบประมาณจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทที่จะนำมาดำเนินโครงการรับจำนำข้าวรอบใหม่ขณะที่นายกสมาคมข้าวไทยก็ยังกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ว่าสถานการณ์ยังไม่น่าเป็นห่วงครับโดยคาดว่าปริมาณฝนจะน้อยลงเพราะว่าเป็นช่วงของปลายฤดูฝนก็เลยเชื่อว่าพื้นที่นาจะได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยประกอบกับผลผลิตออกมาอย่างน้อยอยู่นะครับเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานบ้านเราครับ จากโรงสีนะครับมาต่อที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยกันบ้างนะครับเห็นบอกว่าจะมีการมารวมตัวกันเดินทางไปเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนหลักเกณฑ์แล้วก็การขึ้นทะเบียนผลผลิตต่อไร่ใหม่ในวันนี้ครับโดยหากไม่มีคำตอบนะครับเดี๋ยวจะมีการกำหนดท่าทีเรียกร้องเต็มที่เหมือนกันครับ นายวิเชียรพวงลำเจียกนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยบอกว่าในวันนี้ครับกลุ่มเกษตรกรจะเดินทางไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อยื่นหนังสือเรียกร้องให้นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาปรับหลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนผลผลิตต่อไร่ใหม่เนื่องจากกำหนดพื้นที่เพาะปลูกของแต่ละจังหวัดนั้นไม่เท่ากันเช่นพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดที่หกร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่แต่จังหวัดสุพรรณบุรีและอ่างทองกำหนดที่เจ็ดร้อยกิโลกรัมต่อไร่ซึ่งมองว่าไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรในพื้นที่อื่นเนื่องจากปลูกข้าวชนิดเดียวกันแต่กำหนดพื้นที่ต่อไร่ไม่เท่ากันหากรัฐบาลยังไม่มีคำตอบทางกลุ่มเกษตรกรจะหารือเพื่อกำหนดท่าทีเรียกร้องรัฐบาลอย่างเต็มที่เหมือนกันครับโดยนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยบอกถึงโครงการรับจำนำข้าว นาปีฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าเจ็ด ที่เริ่มมาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาว่าขณะนี้ยังไม่มีโรงสีที่สามารถเริ่มดำเนินการรับจำนำได้ครับเนื่องจากอยู่ระหว่างปิดบัญชีและส่งมอบข้าวฤดูกาลก่อนหน้านี้ยังไม่แล้วเสร็จส่งผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมบางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวข้าวได้ทัน แต่ก็นำไปขายให้กับโรงสีได้เพียงตันละ สี่พัน บาทเพราะว่ามีความชื้นสูงสำหรับข้าวที่ยังไม่พร้อมเก็บเกี่ยวได้รับความเสียหายจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งแม้ว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยสำหรับพืชผลทางการเกษตรไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทรายละไม่เกิน สามสิบ ไร่แต่ก็ยังมองว่าไม่คุ้มค่ากับความเสียหายของเกษตรกรครับ มาต่อกันที่ธกสกันบ้างครับคุณผู้ชมครับได้เร่งหาเงินทุนรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด คาดว่ากลางเดือนนี้น่าจะได้ข้อสรุปนะครับยืนยันว่าทันรับจำนำข้าวรอบใหม่อย่างแน่นอนพร้อมกับมีการออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ยี่สิบเจ็ด จังหวัดแล้วครับ นายสมศักดิ์กังธีรวัฒน์รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรว่าธกสได้กล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อนุมัติงบประมาณ สองจุดเจ็ด แสนล้านบาทเพื่อรับจำนำข้าวในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด และได้มอบหมายให้ธกสเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลเม็ดเงินดังกล่าวนั้นตอนนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการสรุปแหล่งที่มาของเงินทุนคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้และทันต่อการรับจำนำข้าวฤดูกาลใหม่ที่คาดว่าจะเริ่มต้นเก็บเกี่ยวในช่วงปลายเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนการรับจำนำข้าวนาปลังของชาวนาภาคกลางที่โรงสีได้รับใบประทวนหลังจากวันที่ สิบห้า กันยายนซึ่งถือว่าเลยกำหนดที่คณะรัฐมนตรีกำหนดเอาไว้หากจะมีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมก็จะต้องเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาก่อนทำให้ขณะนี้ครับยังไม่สามารถจ่ายเงินตามใบประทวนของเกษตรกรได้ส่วนแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย ยี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนั้นนะครับธกสจะขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปอีกหนึ่งปีโดยไม่คิดดอกเบี้ยครับพร้อมกับให้เงินกู้ใหม่อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปสู่การผลิตสำหรับเกษตรกรที่มีผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายร้ายแรงกว่าร้อยละห้าสิบขณะเดียวกันถ้าเกษตรกรมีความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมธกสครับจะเสนอข้อมูลให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ายังกลับมาอยู่กับผมสถาพรเช่นเคยครับ